ให้
ค่ะ วันนี้นะคะชุมชนชาวช้างนะคะ
คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ชาวช้างที่ตกงานจากสถานที่ต่างๆนะคะ
ที่มาทำบุญวันนี้ได้เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
จากพัทยาจากระยองจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะที่มานะคะ
อาจจะเข้าห้องน้ำก่อนที่จะมาขึ้นช้าง
วันนี้ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ชาวช้างเนี่ยสัมภาษณ์มาแล้วนะคะ
ทุกท่านได้ร่วม ระบายทุกข์
กับควานช้างที่เขาเลี้ยงช้างนะคะ
นะครับในเนื้อในกายเราเข้าห้องน้ำก่อนนะครับปลดทุกข์ก่อน
เพราะว่าไม่ได้รับทัวร์มานานแล้ว 2 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้รับทัวร์นะคะ
ได้เดินทางมาไกลจาก
วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการดีนะคะที่
สุรินทร์อาจจะ
บริษัททัวร์คณะเจ้าคุณทัวร์นะคะที่ได้
เหนื่อยหรืออาจจะเจ็บปวด
พานักท่องเที่ยว 126 ท่านนะคะ
ต่างๆนะครับก็คลายนะครับ
มาเที่ยวที่หมู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องครีมfamily นะคะ วันนี้ มาดูบรรยากาศแบบใหม่นะคะ ที่นี่นะวัดป่าอาเจียงนะคะทุกท่านคะ เราพาครอบครัวของน้องครีมนะคะ มี ช้างเชือกใหญ่เนาะมารับงานนะคะ มา ร่วมแห่ มาร่วมรับนักท่องเที่ยวกันนะคะที่วัดป่าอาเจียงกันนะคะ มีช้างเชือกไหนบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรารอรับชมกันเลยค่ะทุกท่านค่ะ เริ่มเดินทางมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเชือกแรกนะคะมีช้างของ สร้อยเพชรมาด้วยนะคะ พังสร้อยเพชร family นะคะ ช้างท้องนะคะ เชือกแรกนะ ส่วนครอบครัวน้องครีมนะคะ เชือกแรก นำทีมโดยนะคะ เบอร์ดี้นะคะ ที่สองคุณยายรำไพนะคะ ที่สาม พี่แป้งนะคะ ที่สี่สีโดโดโดค่ะ ไปแล้วนะคะ เดินกันเป็นแถวเลยนะคะ วันนี้เรามาแค่สี่เชือกนะคะ อีกเชือกหนึ่งจะเป็นคุณปู่ทองคำนะคะ คุณปู่ทองคำไปรออยู่ที่วัดแล้วนะคะ ส่วนน้องครีมกับคุณแม่ลิลินไม่ได้มานะคะ วันนี้เขาเอาเฉพาะ ช้างเชือกใหญ่ที่ใส่แยงรับนักท่องเที่ยวได้นะคะ ด้วยความว่า คนเราไม่เพียงพอนะแพทย์ก็เลยอยู่เฝ้าลิลินนะคะ ถ้าจะเอาน้องครีมมาก็ไม่มีใครดูลินลินเนาะก็เลยตัดสินใจน้องครีมอยู่บ้านนะคะ วันนี้ <laughs> ลูกสาวแม่ไม่ได้ออกงานนะคะ ไม่มีคนดูแลคุณแม่ลินลินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงคลึกครื้นอลังการแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปรับชมกันเลยค่ะ ระหว่างรอนักท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็นี่จะเป็นคุณปู่ทองคำมาในโทนชุดขาวนะคะ ก็ยืนรอนะคะ ยืนรอนะคะ ระหว่าง ที่นักท่องเที่ยวยังไม่มานะคะ ก็มีช้างมาร่วมงานหลายเชือกนะคะ หลายเชือกเลยนะคะ ครอบครัวน้องครีมก็อยู่ในร่มตรงนี้ หน้าศาลาเอราวัณนะ
ทุกคน ดูแลแขกดูแลท่านผู้มีเกียรติ
ทีมงานอาจจะมีของ
ที่เคารพทุกท่าน ให้มีความสุข
บูชานะคะบูชาด้วยนะคะแล้วแต่ท่านที่จะมาร่วมนะคะว่าต้องการบูชาที่ไหนนะซึ่งเป็น
ที่เขาได้มาเยี่ยมเยียนพวกเราได้เห็นช้างได้นั่งช้าง แห่เทียนเข้าพรรษาวันนี้ นะครับ
เครื่องรางของขลังนะจากชุมชนชาวกล้วยนะคะจากวัตถุมงคลนะคะ ท่านใดสนใจที่ไหนพิเศษนะคะก็สามารถทักมาใต้ลิงก์นะคะใต้ลิงก์ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะ แจ้งเบอร์โทรหรือว่าท่าน add ไลน์นะคะเข้ามาได้นะคะ
ตอนนี้นะครับเรา มีบริษัททัวร์ เจ้าคุณทัวร์ เดินทางจากโคราช สุรินทร์นะครับ แล้วก็สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสุรินทร์ อบต.กระโพ รถซาเล้งนะครับให้ไปอยู่ด้านตะวันออกนะครับเดี๋ยวตรงนี้เต็นท์มันรถมันจะมา
วันนี้นะคะชุมชนชาวช้างนะคะ
คุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ชาวช้างที่ตกงานจากสถานที่ต่างๆนะคะ
ที่มาทำบุญวันนี้ได้เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
จากพัทยาจากระยองจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะที่มานะคะ
อาจจะเข้าห้องน้ำก่อนที่จะมาขึ้นช้าง
วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ชาวช้างเนี่ยสัมภาษณ์มาแล้วนะคะ
ทุกท่านได้ร่วม ระบายทุกข์
กับควานช้างที่เขาเลี้ยงช้างนะคะ
นะครับในเนื้อในกายเราเข้าห้องน้ำก่อนนะครับปลดทุกข์ก่อน
เพราะว่าไม่ได้รับทัวร์มานานแล้ว 2 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้รับทัวร์นะคะ
ได้เดินทางมาไกลจาก
วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการดีนะคะที่
สุรินทร์อาจจะ
บริษัททัวร์คณะเจ้าคุณทัวร์นะคะที่ได้
เหนื่อยหรืออาจจะเจ็บปวด
พานักท่องเที่ยว
ต่างๆนะครับก็คลายนะครับไป
126 ท่านนะคะ มาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวนะคะ
บริหารที่
ที่วัดป่าอาเจียงเรานะคะ
ห้องน้ำสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะมาขึ้นช้าง
มาเที่ยวครั้งนี้เขาเรียกว่าคณะสายบุญนะคะมาเที่ยว
นะครับมาร่วมขบวนแห่ช้างด้วยกัน
บุรีรัมย์สุรินทร์นะคะ มาทำบุญวันนี้ก็คือทำบุญ 9วัดนะคะ
ในงานแห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกับ
วัดเราวันนี้วันที่
วัดป่าเจียง
10 นะคะ คือวัดที่ 2นะคะที่เขามาเที่ยวนะคะ
พี่น้องชุมชน คนเลี้ยงช้างพี่น้องชาวช้างของเรา
เมื่อเช้าก็ไปวัดพรหมที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากมา
ทุกคนทุกท่านวันนี้
จากเสร็จแล้วที่วัดพรหมนะคะ
ขอมีความสุข
ก็มาที่วัดป่าอาเจียงของเรานะคะ
นะครับ
ตอนนี้ก็รถบัสมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอให้ทีมงานนักท่องเที่ยว
ชาวช้างก็ดีใจมากเลยนะคะ
ได้ภูมิใจ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ได้เห็นความสุขกับทุกคนนะครับได้นั่งช้าง
ขอบคุณค่ะเนาะเพราะว่า เบื้องต้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นช้างตกงานนะคะมีนักท่องเที่ยวมานะคะ
แห่เทียนเข้าพรรษาวันนี้ทุกคน
รู้สึกตื่นเต้นสุดๆนะคะ ดีใจมากนะคะที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในชุมชนนะคะ การท่องเที่ยวของหมู่บ้านหนองบัวโฮมสเตย์นะคะ ที่วัดป่าอาเจียงค่ะทุกท่านค่ะนะคะ
วันนี้ทางทีมงานท่องเที่ยว
ดีใจนะคะ ในรอบ 3 ปีมั้งนะคะ
นะครับโดยบริษัทเจ้าคุณทัวร์
ในรอบ 3 ปีนะที่ น้องท้องช้างมา
นะครับพา
รับนักท่องเที่ยวนะใส่แยงรับนักท่องเที่ยวนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ มาร่วมงาน
ครอบครัวน้องครีมนะคะ ก็
ทอดเทียนเข้าพรรษานะครับ
background นี้เลยนะจะมีโดโด้นะคะเบอร์ดี้นะคะคุณยายลำไพพี่แป้ง
วันนี้ก็คงจะ หลายวัดวันนี้นะครับก็
แล้วก็คุณปู่ทองคำ
จัดทัวร์ลงทุกปี
ใช่ไหม
นะครับในการ
โอ้ช้างดีใจเห็นรถทัวร์ใช่ไหม
ถวายเทียนเข้าพรรษาให้ครบ 9 วัด
ช้างไม่เคยเห็นรถทัวร์มานานแล้วนะคะท่านคะดูค่ะ
ครับตามเจตนา
ดีใจมากๆนะคะ
ของทีมงาน นักท่องเที่ยว
มาแล้วมาแล้วเย้นะคะ
นะครับอยากจะสร้างบุญสร้างกุศล อยากจะมาเที่ยวงาน
หลังจากที่เรารอนักท่องเที่ยวมา 3 ปีนะคะเราก็ได้
อันยิ่งใหญ่นั่งช้างแห่เทียนเข้าพรรษา
รับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ขอให้มีนักท่องเที่ยวแบบนี้เข้ามาเยอะๆนะคะที่ชุมชน
ในวัดป่าเจียงของเรา ครับนี่ก็ขอบคุณ
การท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ
ทางสมาคมท่องเที่ยว
หมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวนะคะณ
ททท.
วัดป่าเจียงนะคะมาแล้วมาแล้ว
สุรินทร์ นะครับเป็นอย่างมากแล้วก็ประโพนำรถ
ขอมาเที่ยวนะคะก็จะมี นะคะ
บรรเทาความทุกข์
วัตถุมงคลนะคะเสริมโชคเสริมลาภให้กับ
ฉุกเฉิน มาบริการเราด้วย
ทุกท่านได้บูชานะคะได้เช่าบูชานะคะ
เพื่อป้องกัน สิ่งที่อาจจะไปเกิดขึ้น
แล้วแต่ว่า ท่านนะคะต้องการแบบไหนอย่างไรนะคะเรามี
ในข้างหน้า ก็จะได้
บริการท่านหมดทุกอย่างนะคะท่านขานะคะตามนี้เลยนะคะ
ปลอดภัยทุกท่านทุกคน นะครับโอกาสนี้ก็ เชิญคุณแม่ทุกคนทุกท่านนะครับได้
ดูชาวช้างก็
เข้าปรับทุกข์ปลดทุกข์บริเวณห้องน้ำด้านหลัง
รอนะคะดีใจนะคะหลังจากที่ ไม่มีนักท่องเที่ยวมา3 ปีนะคะ3 ปีแล้วนะคะ
ด้าน ซ้ายมือ
ตกงานกลับมาบ้านก็มีนักท่องเที่ยวสายบุญมานะรู้สึกดีใจแล้วก็
ถ้าอยู่ด้านหน้าไป ลงสไลด์ครับก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ตื่นเต้นสุดๆเลยนะคะดีใจมากๆดูน้องช้างกรี๊ดกลัดกรี๊ดกลัดใหญ่เลยนะคะ
ถ้าท่านหันหน้ามาหาช้าง ก็อยู่ขวามือ
ช้างให้จำคุณสกลไปนะคะ
คุณปู่ทองคำก็มารอรับนักท่องเที่ยวนะคะนานๆได้ออกกำลังกายนะคะ
ผู้ที่ไม่ได้ขึ้นช้างให้อยู่ที่ไกด์ท่านใดท่านหนึ่งน้อง ยกมือขึ้นนะคะใส่เสื้อสีชมพู
เชือกแรกใส่ชุดสีขาวนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช้างนะคะจะไล่จำนวนช้างพลายขาวกับช้างทองคำให้เป็นช้างของ ประธานท่านผอ.ททท.มาไหมคะ ช้างตัวที่สองพลายบัวขาวก็ให้ท่านผอ.ททท.นั่งกับคุณสกลช่างนั่งพลายทองคำ ค่ะ ตุ๋ยนับจำนวนนะคะส่วนผู้ที่ไม่ได้นั่งช้างนะคะขอให้อยู่ในร่มเป็นหมวดหมู่ก่อนเพราะอยู่กลางแดดเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะคะอยู่ใต้ร่มตรงที่ขายของก่อนนะคะ เมื่อทำการนั่งช้างพร้อมกันแล้วใน 29 เชือก คณะนะคะจะเป็นการเดินนะคะรอบพระอุโบสถสีส้มนี้นะคะซึ่งเราเรียกว่าศาลาเอราวัณ
จำนะย่องหนู
3 รอบที่เราจะเดินนะคะจะตั้งขบวนจาก ผู้ที่เดินนำหน้าแล้วตามด้วยขบวนช้างตามหลัง นะคะตามด้วยขบวนช้างประธานตามมาเรื่อยๆจนครบ3 รอบแล้วก็ขึ้นมาชั้น2ของพระอุโบสถแล้วก็ทำพิธีถวายเทียน เมื่อทำพิธีถวายเทียนเสร็จแล้วจบนี้เราก็จะนำท่านไปตรงบริเวณศูนย์โฆษศึกษาอยู่ใกล้กันเราจะนำข้าวเที่ยงปิ่นโตไปให้ทุกท่านได้นั่งทานที่บริเวณแถวนั้นนะคะ สำหรับการให้ค่าช้างคงจะเรียบร้อยแล้วแต่การให้ทิปช้างอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน ถ้าพิศวาสช้างตัวไหนชอบนั่งแล้วมีความสุขใจจะทิปเขา ก็ตามแต่สะดวกไม่มีการเรียกร้องเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ขอเรียนเชิญคณะนะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งขึ้นมาบนศาลานะคะเราจะเริ่มแห่ขบวนช้างให้ขบวนช้างให้ครบแล้วตุ๋ยส่งสัญญาณมาเลยผอ.ททท.มาไหมคะ
โดโดเทียบเกยนะคะโดโดเทียบเกยแล้วนะคะ
น้องแนทผอ.ททท.มาไหม ให้ผอ.
โดโดนะคะมาแล้วนะคะโดโด
ช้าง บัวขาว ตุ๋ยเตรียมทั้งเตรียมยังผอ.อยู่ไหนคะให้จะ
มาด้านนี้เลยพี่มาด้านนี้เลยไม่ต้องมาอ้อมนู้นก็ได้นะครับ
อันนี้จะเป็นเบอร์ดี้นะคะมีช้างมา 29เชือกนะคะ
ขึ้นช้างนะครับเสร็จแล้วก็
29เชือกนะคะเสียดายไม่ได้พาลูกสาวมานะคะถ่ายรูป
คนไหนที่ไม่ได้ ขึ้นช้าง นะครับมาด้านหน้า
กับนักท่องเที่ยวนะคะเสียดายมากๆเลยนะคะ
ข้างๆเกยเลยนะครับด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับเราจะขบวนเราจะออกเลยนะครับเพราะว่าไม่รอ เดี๋ยวโอกาสท่านแรกเลยนะครับเชือกแรกเลยครับเชือกแรกช้างงานะครับอาจจะพี่น้องทุกท่านเดินออกข้างหน้าเลยนะครับ จะปล่อยเลยนะครับจะปล่อยไปเลยนะครับ
อาจารย์หน้าไม่เอ่ย
บัวขาวออกหน้าเลยครับบัวขาวข้างหน้าเชิญ
เจ็บเคยเพื่อนนอนนะเอง
เชิญด้านหน้าเลยนะครับพี่ทุกท่านนะครับออกด้านหน้าช้างเลยนะครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ โอ้ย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 โอ้
ช่วงแรกนะคะจะเป็นคุณปู่ทองคำนะคะนำขบวนนะคะ
ย
เทียบกลางให้คุณยาย
โอ้ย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  ขอมีความสุขทุกคนนะครับออกหน้าเลยครับพี่ออกเดินหน้าช้างครับ ครับเชิญเลยครับออกด้านหน้าช้างเลยครับเดินสองแถวก็ได้ครับแม่ช้างพ่อช้างทุกคนครับ
ตัวน้อยที่
ส่งสัญญาณส่งสัญญาณนะครับ FC ให้ลูกหลานถ่ายรูปสวยๆงามๆนะครับ ในการแห่เทียนเข้าพรรษาทุกคนนะครับจุดใดไหนเท่า เราจะได้นั่งช้างแห่เทียนเข้าพรรษาขอเสียงตบมือดังๆสาธุนะครับ
ยี่สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุบุญกุศล ขอให้ได้เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่บุญกุศลอันประเสริฐที่ได้เกิดมานั่งช้าง
ุ
ถวายเทียนเข้าพรรษาณวัดป่าเทียนทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงครับเหมือนพ่อช้างแม่ช้าง นะครับ ส รอบนะครับสามรอบครับ สวยมากครับสวยมากครับ ขอมีความสุขทุกคนนะครับได้มาทำบุญร่วมกับช้างได้มาทำบุญกับวัดป่าเกียง พี่ช้างทุกท่านทุกคนน่ารักทุกคนครับ สวยมากครับ ครับเชิญครับ ว่าวันนี้เราเห็นพี่น้อง ครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนได้มาร่วม แห่เทียนเข้าพรรษาเราก็แสดงความสุข กำลังได้รอบหนึ่งนะครับรอบเดียวนะครับเหลืออีกสอง
คุณปู่ทองคำมาในโทนชุดขาวนะคะ เราต้องแห่รอบ3รอบเอราวัณนะคะ3รอบ สาราเอราวัณค่ะทุกท่านคะนะคะมาร่วมรับบุญรับกุศล พร้อมๆกับครอบครัวน้องครีมกันนะคะวันนี้พา FC ทุกท่านมารับบุญรับกุศลนะคะ
ขบวนรอบแรกไปแล้วนะครับรอบแรก
จากคณะสายบุญนะคะแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ
เหลืออีกสองรอบนะครับอีกสองรอบ ขอให้สุขใจมีบุญเยอะๆนะครับ พลังช้าง
แม่สายบุญนะคะที่รอรับช้างเนื่องจากว่าช้างของเราไม่
พลังคชสารคชศาสตร์นะครับ คงจะให้พี่น้องทุกคนผู้มีบุญทั้งหลายได้นั่งช้างมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
พอนะคะ สร้อยเพชร
การได้นั่งช้างแห่เทียนเข้าพรรษาไม่ใช่การทรมานเขาเรียกว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ในโลกนี้ถ้าท่านใด มาได้รับใช้มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนะครับวันนี้ท่านเป็นผู้ประเสริฐแล้วนะครับได้นั่งช้างแห่เทียนเข้าพรรษา บังเกิดกับเราทุกคน ทุกท่านนะครับ
พี่แป้งของเรานะคะมาแล้วค่ะพี่แป้งนะคะ
เอาถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆนะครับด้านบนก็ได้นะครับ
แล้วก็สีชมพูนะคะสีโดโดโดนะคะสองรอบแล้วนะคะ
รอบ ที่สองกำลังผ่านไปนะครับ
รอบที่สอง
รอบที่สองกำลังผ่านไป รอบที่สาม
นักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะมานะคะยินดีต้อนรับนะคะติดต่อแม่ควานมาได้เลยนะเวียนเทียนแห่เทียนเข้าพรรษานะ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
นี่จะเป็นคุณยายรำไพนะคะ คุณยายรำไพนะคะ คุณยายรำไพเชือกนี้เนาะนะคะ เดินไปนะคะ แล้วก็เบอร์ดี้นะคะ เบอร์ดี้ตามหลังด้วยเบอร์ดี้นะคะ ครอบครัวแม่ควานวันนี้มา5เชือกนะคะ น้องครีมกับคุณแม่ลิลินไม่ได้มาเนาะเพราะว่า จำนวนช้างนะที่เขารับเต็มนะคะ แล้วก็เราไม่มีควานด้วยนะคะ
อ้าว ช้างนำหน้าพี่น้องมา รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่รอบที่3แล้วนะคะ รอบที่3แล้วค่ะนะคะ รอบที่2ผ่านไปรอบที่3ก็มานะคะคุณยายรับบุญด้วยกันนะ
รอช้าง หัวช้างพ่อช้างพ่อพลาย นะครับอ้อมรอบนี้เสร็จก็ นำประธานลงได้เลย เดี๋ยว คนไหนที่จะขึ้นรออยู่บนเกยก่อนนะครับแม่นะครับ อยู่บนเกยก่อนนะครับเดี๋ยวลงแล้วก็ ช้างบางเชือกมันก็ลง นั่งเยอะไม่ได้นะครับเราให้โอกาสทุกคนนะครับวันนี้มาให้เอาบุญ เอาบุญกับช้างเอาบุญกับวัด เอาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตำนานคชศาสตร์คชสาร นะครับช้างเป็นที่พึ่งของ แผ่นดินไทย ช้างเป็นผู้ประเสริฐ ให้ประเทศไทยเราเกิดเป็นประเทศเอกราชมาทุกวัน นะครับโดยสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราได้ส่งช้าง ครับปราบหมู่มารศัตรูทั้งหลายทั้งปวง นะครับให้เป็นประเทศที่มีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ประจำชาติไทยก็คือช้างของเรา นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่าน นั่งช้างวันนี้ด้วยความสุขด้วยความภาคภูมิใจ เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญที่ประเสริฐนะครับเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั่งช้างแห่เทียนเข้าพรรษา นะครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณคณะทัวร์ บริษัทเจ้าคุณทัวร์นะครับจากโคราช ที่ได้มาทำบุญให้กับทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์เรา นะครับวันนี้มาสุรินทร์ ได้นั่งช้างแห่เทียนเข้าพรรษา นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวประธานมาจะได้ลงนะครับแล้วก็จะให้เรา
ครบ3รอบแล้วนะคะ
คนที่มาต่อก็จะได้ขึ้นช้างไปเรื่อยนะครับช้างขี่ช้างแห่เทียนเข้าพรรษา
ครบ3รอบแล้วนะคะก็เทียบลงเกย
นะครับในปีนี้ 2565 ทุกคนครับประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองใช้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงหลวงพ่อช้างแม่ช้างกันทุกคนครับเป็นร่มโพร่มไทร นะครับให้กับลูกกับหลานเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่พึ่งทางศาสนาเป็นที่พึ่งทางบารมีให้กับลูกกับหลานทุกคนนะครับ
เกยนี้ก็ได้พ่อถ้าตีโค้งไม่ได้เกยนี้ก็ได้หนู
มีพละกำลังเหมือนช้าง ขอบคุณทุกคนขอบคุณพ่อช้างแม่ช้างทุกท่าน นะครับ นั่งครับเหลืออีกกี่คนนะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ ออกเลยครับคนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลงได้นะครับ
ตอนนี้สายบุญก็แห่รอบศาลาเอราวัณครบ3รอบทุกท่านแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูข้างในนะคะพา
ถ้า
FC ทุกท่านเข้ามารับชมข้างในกับสายบุญนะคะที่มาร่วมทำบุญที่ศาลาเอราวัณในครั้งนี้นะคะท่านคะ
พนากรผู้จัดการเจ้าของบริษัทรถยนต์จำกัด จังหวัดนครราชสีมา ในปีนี้มีจิตศรัทธามีคณะเดินทางมาทำบุญ แห่เทียนพรรษาในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็จังหวัดสุรินทร์
สายบุญหลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะเลยนะคะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้นะคะ
เป็นการถวายเทียนพรรษา 9 วัด 2 วันด้วยกัน ขออนุญาตที่จะทำหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้
ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่
สำหรับลำดับการประกอบพิธีในวันออกพรรษา
เข้ามารับชมแล้วก็กำลังจะรับชมอยู่ขณะนี้นะคะขอให้ทุกท่านจง
โดย ได้มีตู้เทียนบูชาพระรัตนตรัย
พบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะคะร่วมทำบุญแห่เทียนวันเข้าพรรษากันค่ะทุกท่านค่ะนะคะ
กล่าวนำบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำอาราธนาศีล กล่าวคำถวายเทียนพรรษาเป็นภาษาบาลีและก็นำแปล จากนั้นคณะสงฆ์ก็ประเคนเทียนพรรษาพร้อมทั้งปัจจัยตามลำดับ
ตรงนี้คือบริเวณข้างในศาลาเอราวัณนะคะ
แล้วก็คณะสงฆ์กล่าวเจริญการ
สายบุญหลั่งไหลมาทำบุญกันเยอะเลยนะคะ
เป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งสำหรับวัดแห่งนี้วัดป่าลำเจียกเป็นวัดลำดับที่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านได้บุญกันทั่วหน้านะคะ
6 นะ เราได้รับเกียรติจาก แม่
โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ
พงพนากร ผู้ บูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วก็ยังมีคุณไพ